สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ในรายการ WIBAK KRRM ครับ วันนี้เราอยู่ที่ไบเทคบางนาครับ เรามางาน Big Motor Sale กันครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปดูรถ adventure ที่น่าสนใจในงานครับ ไปครับวู้
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราเดินเข้ามาที่งานนะครับ บูธแรกที่เจอก็เป็น เค ที เอ็ม ครับ เดี๋ยวเราจะไปดู เค ที เอ็ม กันครับ กับ Husqvarna ครับว่า จะมีคันไหนน่าสนใจครับ แนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีค่ะ เค ที เอ็ม นครปฐมเซลมิยุโกะจังค่ะ
อ่าครับผมอ่า
ค่ะ
พี่มีอะไรแนะนำไหมครับ กับเจ้าตัวนี้ครับ
ถ้าจองรถตอนนี้จะได้ราคาพิเศษในราคาที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท รถมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ เฉพาะรุ่น เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure R ค่ะ
อืมแล้วแบบว่าพวกซับดาวอะไรนี้ยังไงพี่
ยังไม่มีเลยค่ะ
อ๋อครับผมโปรก็จะแบบราคาแรงแบบสุดๆแล้วนะพี่
อ่ารถสเปคยุโรปแต่ราคาญี่ปุ่นค่ะ
ใช่ครับราคานี้แบบว่า ห้ามพลาดเลยครับ กับสองตัวนี้ต่างกันกี่หมื่นนะพี่สองตัวเนี้ย
อ่าต่างกัน เจ็ดพัน ตอนนั้นจะที่ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นสามร้อย บาทค่ะแต่ว่าออปชันตัวรถก็จะแตกต่างกันไปนะคะ
ครับ ครับผม
ในเรื่อง ค่ะ
อันนี้น่าจะเหมาะกับแบบว่าผู้ชายที่แบบว่าส่วนสูงน้อยแล้วก็ อ่าสาวๆที่อยากลอง adventure ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ครับผม อ่าสองตัวนี้ก็จะประมาณนี้ครับ
ความสูงแตกต่างกันค่ะ
ครับผมอันนี้มี cruise control มีอะไรมาอย่างพี่
อ่าตรงนี้จะไม่มี cruise control ค่ะ จะได้ได้เป็นในโหมดของขับขี่จะเป็นโหมดออฟโรดแต่ถ้าจะเป็นตัวธรรมดาจะไม่มีโหมดออฟโรดค่ะ
อ๋อ
ใช่โช้คจะต่างกัน ชิวหน้าไม่เหมือนกันเบาะไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นของเจ็ดเก้าศูนย์เดี๋ยวเราพาไปดูตัวแปดเก้าศูนย์พี่
แปดเก้าศูนย์ Adventure R ตัวใหม่ล่าสุดจะเป็นราคาหกแสนสองหมื่นค่ะ
ครับผมตัวนี้ก็ยังไม่มีโปรโมชั่นใดๆนะพี่นะ
ค่ะ
ครับผม
ง่ายๆเลยคือมันจะมีโหมดขับขี่เพิ่มขึ้นมาค่ะ เป็นโหมดมี Cruise Control ให้ แล้วก็จะเป็นพวกโหมดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าต้อง ประมาณนั้น
ครับตัวนี้มี quick shift มาให้แล้วนะพี่
ต้องเสียค่าปลดล็อกค่ะ
อ๋อครับผมอ่าเดี๋ยวต่อไปเป็น Northern ของ Husqvarna
ค่ะ ตัวนี้จะมีมากับรถเลยจะไม่ต้องเสียค่าปลดล็อกเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันค่ะ
อืม
ก็จะให้ Cruise Control มามาเหมือนกัน แล้วก็ Quick Shift มาค่ะ
อ๋อแต่
ใช่
เหมือน Northern จะถูกกว่า เค ที เอ็ม เหรอพี่
ใช่โช้คจะไม่เหมือนกันโช้คตัวนี้จะเป็นไม่สามารถปรับได้
อ๋อ
แต่นั้นจะเป็นปรับได้ค่ะ
อ๋อตัวนั้น adjust ได้ตัวนี้ adjust ไม่ได้
ใช่
แต่ระบบก็เหมือนกันเลย Cruise Control Quick Shifter
ใช่ค่ะ อันนี้ได้ช่วงล่างดี
อ๋อ ครับผม อ่าถ้าสนใจอีกทีครับ สามารถติดต่อได้ที่ไหนครับ
เค ที เอ็ม นครปฐมเซลวิจิโกะจังค่ะ
ได้ครับอ่ามีเบอร์ติดต่อหรือว่าช่องทางอะไรไหมพี่
อ่าเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หก สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ หรือก็ไปที่เพจ เค ที เอ็ม นครปฐมได้เลยค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ในบูธซูครับ
ได้รู้จัก Vmoto รถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะสัญชาติออสเตรเลียกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นของบูธซูครับว่า รถ Adventure เนี่ย
กว่าแปดสิบประเทศ
คันไหนโดนใจบ้างครับ
แต่เงินจองผมก็ไปจัดไฟแนนซ์ให้ครับ
อีก ร่วมกับวี เอสวัน
นี่ครับแปดร้อยดีอี
นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะกำลังมอเตอร์สามพันห้าร้อย
ได้ไหมว่าตอนนี้ นะ
วัตต์นะคะแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนสำหรับ Vmoto เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนราคาปกติ
ตอนนี้จะมีเทาดำแล้วก็ดำล้วนครับ เทาดำ เป็น ต้องบอก เป็นตัวพันที่ราคาอยู่ห้าต้น
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทค่ะเหลือเพียงแค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ V ถือว่าไกลมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจอยากจะได้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าคุณภาพรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าค่ะนำไปประกอบอาชีพก็ได้นะคะ
ง่ายๆเราออกรถอ่ะ ครับสวัสดีครับ ผมเก้นนะครับ จากซูซูกิซูเปอร์ไบค์มอเตอร์อ้อมใหญ่นะครับผม
ครับผม
ที่จะต้องทำ
ครับผม
อ่าตอนนี้รถ Adventure ของซูเนี่ยมีคันไหนน่าสนใจบ้างพี่
หน้าที่ในเรื่องของการบรรทุกของหรือว่าขนส่งสินค้าต่างๆคุณ
เอา Adventure จ๋าเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็จะได้ประหยัดในเรื่องของการ
Adventure จ๋าตอนนี้ก็มีสามตัวนี้เลยครับ
ครับ
ใช้พลังงานเชื้อเพลิงโดยปกติ
มันจะมีแปดร้อยดีอีนะฮะ
ครับ
เรา
หนึ่ง
ผม
จะต้องทำการเติมน้ำมันกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะด้วย
พันห้าสิบเอ็กซ์ ทีนะครับ แล้วก็จะเป็นหนึ่งพันห้าสิบ ดีอี นะครับ
อ่าสเปคเราข้ามไปเลย
เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ
อ่า
ดีกว่า
ทันสมัย
ใช่เพราะว่าหาดูได้ทั่วไป
อ่า
อยาก
ใช่ครับ
เอาโปรดีกว่า
ได้เข้ามาพบกับ
โปรดีกว่าพี่
เป็นตัวเลือกให้ง่ายๆเลยตัวนี้นะครับมีส่วนลดให้ห้าหมื่นห้าพัน
ทาง Vmoto แล้วคุณ จะรู้สึกได้เลยว่าถ้าวันนี้ได้จับจองเป็นเจ้าของนะคะนอกจากที่
นะครับในงานนะครับฟรีประกันชั้นหนึ่งฟรีทะเบียนพรบ พูดง่ายๆก็คือห้าหมื่นห้าพัน ซับดาวได้เลย
จะได้นะคะ
หรือถ้า
อืม
รถที่มีเทคโนโลยีดีๆกลับไปขับขี่กัน
ใครมีตัดสดก็คือเป็นส่วนลดเงินสดไปได้เลยนะครับ แต่
ครับผม
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและ
ตัวนี้เลยไฮไลท์เลยของ
อ่า
ที่
งานเลย
ไฮไลท์
สำคัญค่ะ ราคาพิเศษเฉพาะในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสี่นี้เท่านั้น
อยากจะดันอยากจะขายนะครับส่วนลด เก้าหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบบาทอ่ะพูดง่ายๆดาว
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะไปเยี่ยมชมกันก่อนเลยตอนนี้
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ฟรีดาว รอผ่อนอย่างเดียว
อืม
หลาย ๆท่านให้ความสนใจกับ Vmoto ของเรามาก
ที่หมื่นประมาณหมื่นสี่ร้อยบาทห้าปี พูด
อืม
นะคะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตอธิบายจากเรือลำนี้แล้วกันนะคะ
ง่ายคุ้มคุ้มสุดสำหรับตัวนี้ ใช้กล้าใช้คำว่าตัวนี้เป็นตัวพัน touring ที่ถูกที่สุด
ตัวพันออกรถศูนย์บาท
สำหรับรุ่นแรกที่เรียก
ใช่
โอ้โห
ว่าจะต้องทำการ
แล้วมัน
pre-order นะคะถึงสามเดือนเลยทีเดียว
มันไม่ใช่รถเก่าเลยมันเป็นรถปียี่สิบสามเลย
ใช่ครับ
ค่ะมีชื่อรุ่นว่า City นะคะสีสีด้วยกันท่านใดที่
กิ๊บกิ๊บเลย นะฮะแล้วแต่ว่าต้องบอกว่ามันจำนวนจำกัด เพราะว่าล้อสิบเก้า
อ๋อ
ชื่นชอบรถที่มี
เราจะไม่เอาเข้าแล้ว
อ๋อ
เรา
ขนาด
ครับ
จะไปขายพี่ใหญ่แทนแต่นะตัวนี้คุ้ม
กำลังดีเรื่องของการใช้งานนะคะพอเหมาะ
คุ้มแน่นอน
นะคะท่านใดที่บอกว่าอยากที่จะเข้ามาเยี่ยมชมมีให้คุณ
ใครหารถคู่ใจไว้เที่ยวเนี่ยตัวนี้ จบจริงครับใช้ได้เลย
พร้อมออกทริปเลย
เลือกถึงสี่สีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสี
อ่าแล้วต่อไป
แล้วลดราคาโหดๆเลย
ขาวสีดำ
ครับผม
บอกเลย
สีแดงหรือว่าสีน้ำเงิน
แล้วตัว ดีอี ครับพี่
ดี อี นี่ก็คือ
สำหรับ City นะคะแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนกำลังมอเตอร์สามพันห้า
สำหรับคนที่แบบว่า ไม่สนโปรไม่สนอะไรต้องการความสดใหม่
อ่า
ร้อย วัตต์วิ่งได้สูงสุดต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะคะเจ็ดสิบกิโลเมตรเลยทีเดียว
ระบบเทคโนโลยีดีจอสี Quick Shifter ก็แนะนำตัวนี้ครับมีส่วนลดให้สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ
โอ้ยสี่หมื่นก็เยอะอยู่นะพี่
ทำความเร็วให้คุณค่ะสูงสุดถึงแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
นะฮะ ฟรีประกันทะเบียนพรบพูดง่ายๆมันมากบส่วนต่างกันเพราะว่าราคาสองตัวนี้ก็ต่างกันสี่หมื่นอยู่ดี
ในเรื่องของระยะเวลาการชาร์จไฟก็ไม่นานค่ะ
อ๋อ
พูดง่ายๆก็ลดราคามาให้เขาตัวนี้แค่นั้นเอง
ใช้เวลาเพียงแค่สามถึงสี่ชั่วโมง
อ๋อครับผม
แต่ก็ขี่ดีทั้งคู่เลย
เท่านั้นนะคะหากคุณ
ร้อย
ใช่ครับ
ใช้งานแล้ววันนี้ออกไปประกอบธุรกิจประกอบอาชีพของคุณ
ยี่สิบเอ็ดแทบไม่มีผลกับทางดำเลยอันนี้ผมบอกเลยว่าซูทำการบ้านมาดีมาก
ได้เลยครับอ่าสมมุติถ้าลูกค้าสนใจนี่ยังไงดีพี่
ขับกลับมาบ้านนะคะขับขี่กลับมาภายในที่อยู่อาศัยของคุณ
อ๋อ
อ่าขอ contact หนะครับ
ก็สามารถทำการเสียบชาร์จไฟใช้เวลาเพียงแค่
ถ้ามาที่งานมีบัตรฟรีนะครับติดต่อมาที่ ศูนย์ แปดหกเก้า
สามถึงสี่ชั่วโมงเท่านั้น
เจ็ด หนึ่งหนึ่งสามหกเจ็ด ได้เลยหรือว่าเบอร์นี้ save ไว้เลยครับทุกอย่างเรื่องซูเนี่ยจบได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับตั้งแต่
สำหรับรุ่นนะคะ Vmoto City ที่เราได้บอกไปนะคะจากราคาปกติ
จอง ขี่รถ service ประกันเคลม
เก้าหมื่นเจ็ดพันบาท
เที่ยวทุกอย่างมีปัญหาอะไรติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะครับฝากด้วยนะครับผมเซลเก้นซูเปอร์ไบค์มอเตอร์ครับผม
วันนี้ค่ะมีราคาสุดพิเศษให้คุณค่ะเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน
สวัสดีครับ
เป็นรถวิบากเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะกำลังมอเตอร์ สี่พัน วัตต์ใช้เวลาในการชาร์จ ค่ะสำหรับ
ตัวนี้ไม่ค่อยไม่เคยเห็นเลยครับ
ไม่ค่อยเห็นค่ะ จะมาตามแบบเอ่อถ้ามา Big motor sale ก็บางปีเขาจะมาเพราะว่าในไทยมีถึงไม่ถึงสิบคัน
อ๋อ อ๋อเป็น rare item
เป็น rare item
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันใหม่นะคะ ประจำการที่บูธ Benelli ที่งานไบเทคนะคะ
อ่ามาจากสาขาไหนครับพี่
อ่าในงานของเรามาจากสาขาประเสริฐเจริญยนต์ค่ะ
อ๋อครับอ่า Benelli เนี่ยรถ adventure ตัวไหนแบบว่ามีเด็ดๆเลยไหมครับฝาก
ถ้าตัวที่เด็ดเลยนะคะตัวที่เป็นตัวท็อปของเราก็จะเป็นเจ้า
ผม
ที อาร์ เค ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ ค่ะ ตัวนี้จะเป็น
อ่า
Adventure เต็มสูบเลย เพราะว่าของเราเนี่ยจะได้ตัวท่อที่มันเป็นยกสูงนะคะ แล้วเราก็มีเอ่อปี๊บมาให้ด้วยสามใบ แถมเป็นปี๊บหลบท่อด้วย
อ๋อแล้วราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาตัวปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ที่เพิ่งเปิดโฉมล่าสุดมาเนี้ย ราคาลดลงนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท
อื
ได้ปี๊บสามใบเลย
ม อ่าใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ครับถ้า
ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โอ้สำหรับตัวนี้
แต่ว่าถ้าลูกค้าโดนดาวน์ก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่าของเราเนี่ยมี gift voucher ช่วยสูงสุดถึง
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อืมสำหรับตัวนี้
ใช่ค่ะ โปรนี้เฉพาะในงานเท่านั้น แล้วก็เยอะสุดในประเทศไทยด้วยตอนนี้
อ่าสมมติถ้าอยากซื้อสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับผม
อาสามารถติดต่อผ่านอ่าถ้าเป็นออนไลน์นะคะ ก็ติดต่อผ่านอ่าช่องทางของ Facebook ร้านประเสริฐเจริญยศได้เลยนะคะ
ครับขอบคุณมากคร
ค่ะ
ั บ
เคลียร์สต็อก
อ๋ออันนี้เป็นอะไรพี่เป็นรุ่นอะไรครับ
อ่าเขาเรียกว่าเทคหนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะคะ
อ๋อ
ตัวเครื่องยนต์ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ซีซีเลย
ครับผม
ตัวนี้อ่าตอนนี้เรามีโปรฟ้าผ่าให้นะคะ ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
จากราคารถนะคะ อย่างตัวตัว หนึ่งพัน ซีซี ตัวเนี้ยเราราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
อือหือ
ราคาว้าวมากสำหรับพันซีซี ราคาไม่ถึง สี่แสน
ได้เครื่องพันแล้ว
ได้เครื่องพัน
โหราคาแบบว่าว้าวจริงๆครับ
ใช่ค่ะ แบมโบ้หน้าหลังด้วย
โอ้โหของดีด้วยครับ
สามชั่วโมงครึ่งไปจนถึงเจ็ดชั่วโมงก็จะทำให้แบต
แบมโบ แล้วตัวนี้ก็คือมีเหลือจำนวนจำกัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหลือจำนวนจำกัดค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่นำเข้ามาจากอิตาลียกมาทั้งคันเลย
อ๋อไม่ได้มาประกอบที่นี่
ใช่ ไม่ได้ประกอบในไทย
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับอ่าตอนนี้เราอยู่ในบูธของ Royal Enfield ครับ จะมาดูตัวอ่าฮิมาลายันตัวใหม่ครับแต่ยังไม่มีในงานครับเดี๋ยวเรามาลองถามราคาตัวเก่าครับว่าจะมีโปรอะไรที่น่าสนใจครับของรถ Adventure ของ Royal Enfield ฮะ
สวยทั้งสองสีแน่นอน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Royal Enfield สาขาไหนครับผม
พุทธมณฑลสายห้าค่ะ เซลไวเฟิร์นค่ะ
ครับผมอ่าราคาของเจ้า Royal Enfield Himalayan ตัวนี้มียังไงบ้างครับ
ถ้าฮิมาลายันตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ โปรโมชั่นในงานมีส่วนลดถึง สองหมื่นสี่พัน บาทเลยค่ะ
อ๋อ แล้ว อ่าดาวกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างครับ
ลูกค้าประวัติดียื่นฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ แล้วมีบริการไฟแนนซ์ทำสัญญานะคะ
อืม
ภายในชั่วโมงเดียวก็ทราบผลแล้วค่ะ บัตรประชาชนใบเดียว
อ๋อ แล้วที่งานไม่มีตัวใหม่มาเหรอครับผม
ตัวใหม่จะมามาถึงที่งานเนี่ยเร็วๆนี้เลยไม่นานแน่นอนมีให้เห็นแน่นอน
ครับผม
แล้วก็ราคาเริ่มต้นแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
อืมราคาดีมาก
มาพร้อมหม้อน้ำค่ะตัวนั้น
แล้วสมมติถ้าเขาซื้อที่งานเนี่ย จะได้ประมาณช่วงไหนครับ ของตัวใหม่
ตัวใหม่ตอนนี้เรามีพร้อมส่งแล้วค่ะ ตอนนี้รถไปถึงที่ศูนย์เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ก็คือรถพร้อมจำหน่ายเลย
ใช่ เราแค่เอาเข้างานไม่ทันเท่านั้นเอง
อ๋อ ครับผมอ่าเดี๋ยวสมมุติถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็ที่เพจ Royal Enfield พุทธมณฑลสายห้าได้เลยค่ะ หรือติดต่อผ่านเบอร์เฟิร์นได้เลยก็คือ ศูนย์หกสี่ ค่ะ ศูนย์สามหนึ่ง ค่ะ สี่หนึ่งห้าสี่ ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ตอนนี้เรามาอยู่บูธยามาฮ่าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีคันไหนน่าสนใจบ้างครับ
ผมเซลแบงค์นะครับผมประจำอยู่ที่สาขายามาฮ่าไรเดอร์ขับเกษตรนวมินทร์ครับ
ผมอ่า
อ่า
ตอนนี้ที่เจ็ดนี่โปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวเราอธิบายตั้งแต่เรื่องราคาเลยแล้วกันนะครับเทเล่เจ็ดร้อยนะครับ อันนี้คือโฉมปัจจุบันที่เป็นจอสีแล้วเป็นไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม
อืม
แล้วก็ในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ gift voucher ส่วนลดนะครับ มีให้สูงถึง ห้าหมื่น บาท
อ่าทุกคนรอคอยแน่นอนครับ
นะครับ
ราคานี้
<laughs> แล้วก็ในเรื่องของประกันภัยชั้นหนึ่งก็มีฟรีให้นะครับ แล้วก็จดทะเบียนพรบก็ฟรีเช่นเดียวกันครับ
อืม ราคาเราเรางี้ไม่ ก็คือ แทบจะศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยป่ะพี่
ต้องเรียกว่าถ้าดูเริ่มที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแทบจะฟรีดาวน์
ฟรีดาวน์อืม
ใช่นะครับผมก็คือ ห้าหมื่น เนี่ยมันซับในอ่าพอกับ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
ผม
นะครับ ก็สามารถออกรถ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับ
โปรโปรโมชั่นเฉพาะในงานเลยใช่ไหมพี่
ถามว่าในเรื่องในงานไหมถ้าส่วนลดอ่ะยังมีให้ตลอด แต่สิ่งที่พิเศษจริงๆในงาน Big Motor Sale นะครับ ครั้งนี้นั่นก็คือในเรื่องของเรทดอกเบี้ยมีการปรับ ลดพิเศษให้ในงาน ก็ถือว่าเฉพาะในช่วงงานครับสำหรับ
อืม
rate ดอกเบี้ยนี้นะ
ครับผม
อ่ายังไงถ้าสนใจก็ลองมาสัมผัสตัวจริงแล้วลองมานั่งคร่อมอะไรพวกนี้ลองสัมผัสลูบๆคลำได้ ถ้าสนใจก็สามารถจองและจัดไฟแนนซ์ได้ทันทีในงาน
อ่าสมมุติถ้าลูกค้าอยากติดต่อนี่ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับผม
ได้ครับก็ของผมนะ ตัวเซลแบงก์เองนะครับผมก็จะมีทั้ง Facebook นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ไลน์ดีอะไรก็ง่ายๆครับ ถ้า Facebook ก็จะเป็นชื่อดานุสรณ์แซ่มัก search ได้เลยใน Facebook ก็จะเจอครับ
ผม
ส่วนเบอร์โทรศัพท์จะเป็น ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า สี่ เก้า สอง ห้า สาม นะครับ ก็ฝากเบอร์ไว้ add เบอร์ผมก็ขึ้นไลน์แล้วเหมือนกันนะครับ ยังไงถ้าสนใจสอบถามรายละเอียดยังไงก็ทักมาหาได้เลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ
บูธต่อมาเป็นบูธของ Honda ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า Honda นี่จะมีอะไรเด็ดๆมั้งฮะ รถ Adventure
กติกาง่ายๆนะคะแค่ไปกดไลค์แฟนเพจแรกนะคะคนแรกคนแรกเท่านั้นค่ะคนแรกนะคะยังมีเวลาใช่ใช่คนแรกที่ โอเคค่ะเราได้มือไวที่สุดนะคะมือไวที่สุดของเรา เดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายรูปได้เลยค่ะ
ผม
สวัสดีครับ ผมเซลดิสนะครับ จาก Honda Big Wing สาขาเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับนะวันนี้ก็จะมาเสนอตัว
ผม
เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ราคานะครับจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท
อืม
จะมี accessory ของแต่งเป็นตัวของ เอช ทู ซี ของเรา
ได้รอบคันเลยพี่
นะครับ ได้รอบคันเลยแบบนี้เลย ก็คือจะมีการ์ดแฮนด์มี crash bar บนล่าง หกล่างนะครับ สติกเกอร์กันรอย สามจุดตรงนี้
โอ
นะครั้บ แล้วก็กล่อง แล้วก็ rack นะครับ ประมาณนี้เลย
ก็คือพร้อมลุยเลยไม่ต้องไป
พร้อมลุยไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลยครับ
อ๋อเป็นแข็งเหล็กเลย
เป็นแข้งเลยครับ เป็นอลูมิเนียมครับ
ครับผมโอเคครับต่อไปคันไหนดีพี่
ต่อไปก็จะเป็นตัวตัว เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์
ครับผม
นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์ ราคา สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท
ครับผม
นะครับ โปรนะครับก็คือแถม gift voucher ให้ สามหมื่น เลยนะครับแถมค่อนข้างเยอะมาก
สามหมื่น
นะครับ ตีไปรวมๆนี้ลูกค้าซื้อรถแค่ สามแสน สามแสนหก
อืมก็คือสามหมื่น
นะครับโดยประมาณ
ถ้าไม่ไม่เอาสามหมื่นคือเป็นปี๊บได้ไหมพี่
ไม่เอา สามหมื่น ก็เป็นเป็นปี๊บแต่อาจจะต้องเพิ่มเงินสดอีกนิดนึง
อ๋อ
เพราะว่า ราคาปี๊บอาจจะสูงกว่าคนนี้เป็นอ่าเรียกว่าอลูมิเนียมเลยนะครับ
อ๋อโอเคครับ
เป็นของค่าย จี วี นะครับ ตัวใหม่ซึ่งไม่ได้ไม่ได้ทำเอามาออกบูธออกรายการเอาออกงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
ครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น
อาร์เอ็ก
Africa Twin
ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นตัว ตัวขายดีเลยใน ขณะที่แบบเราไปลุยหรือ adventure อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะเป็นยาง tubeless หน้าหลังเลย โช้คปรับไฟฟ้า
อืม
ข้อพิเศษของเขานะครับถังยี่สิบสี่ลิตรนะครับตัวนี้
ครับ
นะครับราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้ตัวนี้
นะครับ มี gift voucher ให้ลูกค้า หกหมื่นห้าพัน บาท
โอ้โห
ตัวนี้ครับ แถมประกันทะเบียนพรบครบเลย
ครับ
นะครับ
หกหมื่นนี่ได้ปีบอย่างพีหรือว่า
หกหมื่นได้ปี๊บหรือยังปี๊บนี่จะมีขายแยกครับของ Touratech
อ๋อ
นะครับ
ถ้าสมมติ
ส่วนราคาคร่าวๆก็ต้องมาประประเมินกันอีกทีหนึ่งเพราะเนื่องจากอันนี้ทำมาโชว์ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ
อ๋อ โอเคครับผม
ครับผม
ของเจ้า
แล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง เป็น เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้จะราคา
ครับผม
สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับมีแคมเปญแถมประกันทะเบียนพรบ gift voucher สองหมื่น บาทให้ลูกค้านะเป็นระบบ ดี ซี ที Dual Clutch
ครับ
นะครับระบบเหมือน เอ็กซ์ เอ ดี วี นั่นเองแต่ว่าออกออกทางแบบ
อืม
touring หน่อยก็คือล้อสิบเจ็ดหน้าหลังเลยนะครับ
ครับ
เป็นอีกค่ายหนึ่งที่เอ่ออีกตัวหนึ่งที่เป็นราคาถูก
แล้วน่าเล่นนะครับ
นะครับผมน่าเล่นด้วย ราคา
ข้อดีคือแบบว่าเอาหมวกใส่ตรงนี้ได้เลยผมเห็นเลย
เอาหมวกใส่ได้ในในกล่องเลยนะครับ
อ๋อครับผม
แต่ว่าพอดีวันนี้เปิดไม่ได้ถังน้ำมันอยู่ข้างหลัง
ครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นพี่ใหญ่ของเขา
นะครับ ที่ใหญ่ของเขานะครับก็จะเป็น เอ็น ที หนึ่งพันร้อย นะครับ เอ็น ที หนึ่งพันร้อย ก็จะอยู่ที่ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับผม
นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแถมประกันทะเบียนพรบ
อื
นะครับ
มอ่าคร่าวๆรถ Adventure ก็มีประมาณนี้
ใช่ครับ
อ่าสมมุติถ้าลูกค้าสนใจนี่สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า หก เก้า หก นะครับเซลดิสนะครับผม หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็เป็นเบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
อ่าต่อไปเป็นบูธสุดท้ายครับวันนี้ของมอไซค์เนี่ย เอามาร่วมงานน้อยครับมี ไม่กี่ค่ายครับที่มางานนี้ เดี๋ยวต่อไปเราไปดู อ่าเขาเรียกว่าที่สุดของความ adventure ครับ บูธอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามดูครับ
เบครับผม
ครับผม
ครับผมก็
อ่าเป็นบี
สำหรับ
เอ็ม จากที่ไหนครับพี่
อ่ามิเลเนียมออโต้ครับผม
ครับผมอ่ารถ Adventure ของ บี เอ็ม นี่มีราคาโปรโมชั่นยังไงบ้างพี่
อ่าก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยกันนะครับก็จะเป็น
ครับผม
อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ จี เอส เอนะครับ
ครับ
จี เอส Adventure ตัวนี้มีส่วนลดนะครับอยู่ เปิดเปิดเบื้องต้นละกันประมาณ แปดหมื่น นะครับ แล้วก็
อืม
อ่ามี อ่ากล่องอลูมิเนียมของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตรงรุ่นเลยให้ สอง ใบซ้ายขวา
อืม
นะครับผม อ่าแล้วก็ส่วนตัว อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส
ครับผม
นะครับผมตอนนี้ทั้ง สาม สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Trophy Triple Black แล้วก็ Option เจ็ดหนึ่งเก้า มีพร้อมส่งมอบทุกสีนะครับส่งอ่ารับรถได้ทันทีครับผม
ครับ อืม อ๋อครับผมโปรโมชั่นคร่าวๆจะประมาณนี้
ใช่ครับ
สมมติถ้าอยากอ่าสน ใจติดต่อได้ทางไหนบ้างพี่
ก็ติดต่อทางเพจก็ได้ครับอ่าเบโมตลาดครับผม หรือมีเฟซสองอันนะครับ มีเบโมตลาดกับ eBay โมตลาดนะครับผม สามารถติดต่อใน inbox ได้เลยครับผม หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หก สาม หก สี่ เจ็ด ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้งาน Big Motor Sale ก็มีประมาณนี้ครับ เพื่อนๆสนใจรถรุ่นไหนก็ลองมาเดินดูเดินถามโปรโมชั่นกันได้ครับ เพื่อเซลล์เขามีแบบว่าของแถมเด็ดๆให้เพิ่มอีก นอกจากที่สัมภาษณ์มาเมื่อกี้ครับ อ่าขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ดูมาถึงณตอนนี้ ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้เราด้วยครับวู้ขอบคุณมากครับ